เป็นไงคะกับการมาร่วมงานกับพี่ไนกี้กดดันไหมมีความเกรงๆไหมคะ
กดดันกดดันอยู่แล้วฮะกดดันมากๆครับ
มองกลางได้เลยค่ะ
กดและดัน
กดและดัน
<laughs> กดดัน
ตั้งแต่อ่านบทเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบ
เออ
มันแบบ
เนาะ
อธิบายไม่พี่ฟัง
มันแบบ
มันขนลุกอ่ะ
หน่อย
มันขนลุกมากๆครับ
มันขนลุกในหลายๆซีนนะครับที่แต่มันก็เป็น เออใช่เนาะมันคือชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคนอ่ะบางที มันเป็นจุดเล็กๆนะที่ใครมาทำอะไรให้เราแบบนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยแต่เราก็เริ่มรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยครับเออมันในเรื่องเนี้ยมันจะมีอะไรแบบเนี้ยหลายชั้นมากแล้วก็นำพาให้คนค่อยๆคิดตามไปกับเนื้อเรื่องของพวกเราเนาะ
จะเห็นการเติบโตของแบบความสัมพันธ์ของแบบทั้งแม่ลูกแล้วก็ของ เราเองด้วย
ใช่ใช่
เป็นไงบ้างคะอยากมองตากันมองอะไรกันเนี่ยมันรู้สึกเขินๆไหม
เออ
ตอนแรกก็เฉยๆนะแต่พอพี่ปูเข้ามา
ไม่น่าทักเลยอ่ะ
ผมเริ่มที่จะแบบเขินแล้ว
ไม่เมื่อกี้เห็นสบตาก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเขินไหมอะไรอย่างเงี้ย พี่ไนกี้เขินไหมคะเอาพี่ไนกี้ก่อน
ไม ไม่เขิน
พี่ไนกี้หน้าแดงแล้วนะ
เขิน
ไม่เขิน
เขินไหม
ไม่เขิน
ปอน
เอาละ
ดูเก่งๆนะ
เออ
ปอนดูเก่งๆจริงๆมันต้องละลายพฤติกรรมมันก่อนไหมหรือว่ายังไงหรือต้องคุยกันยังไง
เออ
ก็เดี๋ยวจริงๆก็เดี๋ยวเราก็จะมีเวิร์กช็อปเนาะเวิร์กช็อปที่จะค่อนข้างเคี่ยวแล้วก็เข้มข้น
จะมีเวิร์กช็อป ใช่ครับ น่าจะเข้มข้นมากๆครับยังไม่แน่ใจว่าเวิร์กช็อปจะออกมาในทิศทางไหนด้วยซ้ำ
ใช่ใช่ครับแต่ว่าคือมันจะมีที่เราไปถ่ายต่างจังหวัดกันอ่ะจะไปอยู่ด้วยกันแบบยาวเลยครับเพราะว่า 7-8 วันน่ะเนาะที่ไปถ่ายเขาเซตฉากเพื่อที่จะให้เราไปถ่ายตรงนั้นนะครับ
ครับ
อืมจริงๆมันมีความกังวลใจอะไรมั้ย
มีสำหรับตัวผมนะไม่รู้ว่าน้องมีป่ะนะแต่พี่มีเหมือนกันเพราะว่ารู้สึกว่าแบบ มันยากอ่ะ ไม่เคยถ่ายแบบ long take แล้วแบบบทยาวมากแล้วผมก็อ่านไปอ่านไปเฮ้ยมันเล่นกันอยู่3 คนน่ะ3 คนแล้วเอ้าไม่เหมือนละครทั่วไปไงพี่ที่แบบว่าใช่ไหมเราจะมีซีนนั่งพักบ้างเอออะไรอย่างงี้บ้างอู้ได้บ้างนี่ไม่มี หันไปเอ้าน้องปอนพี่แหม่มพี่แหม่มน้องปอนฮะ อยู่กันแค่นี้จริงเหรอแล้วมันแบบเป็นบรรยากาศที่แบบ
เออ
เหมือนเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอ่ะ
เออเออ
3 คนอ่ะพี่
เออ
ก็คิดดูแล้วกันอยู่ในแล้วอยู่ในป่าเขา
อืม ทำไม
<laughs> ไม่รู้ก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
เออแต่ว่านี้ไนกี้กังวลเรื่องบทที่ค่อนข้างยาว
ครับกังวลเรื่องบทแล้วก็เป็นการถ่ายแบบใหม่แบบ long take แล้วก็มันก็แล้วค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรเราไม่ สำหรับผมรู้สึกว่าผมไม่ถนัดทางซีรีส์วายอะไรเงี้ย
เออ
รู้สึกก็เลยรู้สึกประหม่ากังวลเหมือนกันแต่น้องปอนอาจจะ เป็นไง
เออผมละ
ปอนมาจากซีรีส์อ่ะ
<laughs> ถนัด <laughs> เป็นไง
ไม่เรียกว่าถนัดดีกว่าเพราะผมสุดท้ายแล้วก็มองว่ามันก็เป็นความรักความรักหนึ่งอะเนาะ
อืม
สุดท้ายแล้วก็เลยรู้สึกว่า เป็นการค้นหาตัวตนใหม่ ตัวตนใหม่ในตัวเราซะมากกว่าครับที่แบบเราจะสามารถเอาตัวเราเข้าไปอยู่ในณจุดนั้นในณสถานการณ์นั้นหรือว่าในเป็นตัวละครนั้นขึ้นมาให้ได้
อืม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 
กังวลไหมก็กังวลนะกังวลว่า ความเข้าใจ บทหนึ่งคำพูดคำหนึ่งที่ผู้กำกับเขียนมาเนี่ยบางทีผมอาจจะรู้สึกว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นแต่ยังหาไม่เจอครับตรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าในเวิร์กช็อป
อืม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  อืม
ก็
อ่า
หวังว่าจะหาเจอ
อืม
จะได้มันจะได้เคลียร์
ใช่ เพราะมัน real ค่อนข้าง real เนาะ
มัน real มากๆครับ
มัน real มาก
อันนี้มันนิยามคือรักข้างบ้านไป รักนอกจากรักต่างวัยแล้วเป็นรักข้างบ้าน
เออ
ฟังไว้
<laughs> เป็นรักที่ ซับซ้อนมากๆครับอันนี้เราพูดถึงเรื่องได้เลยไหม
ซับซ้อน
ใช่พูดเลยเพราะพี่อ่านเรื่องย่อมาแล้ว
อ๋
เราไปเรื่องอ่าน
อ
จริงเหรออ่านมาแล้วเหรอโอ้โห
ไม่ใช่ในนี้
เป็นความรักที่อยากจะเหมือนพ่ออยากจะเข้าใกล้ถึงพ่อแต่สุดท้ายแล้ว
อ๋อ
เราเห็นตัวเองเป็นพ่อ
อ๋อ คืออะไรนะอธิบายใหม่ดิ พี่ขอกราฟหน่อย
เอาใหม่อ่ะเริ่ม
ความรักที่ พ่อที่เราเนี่ยอยากจะเข้าถึงพ่อให้มากขึ้น แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย
เพราะ
เราเห็นตัวเองในพ่อเราซะมากกว่า
อืม เขามองพ่อเป็นไอดอลถูกไหม
เพราะมองพ่อเป็นไอดอลครับ
ประมาณแบบมองพ่อเป็นไอดอลของเราในชีวิตในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ย
ใช่ มันจะมีความซับซ้อนของความสัมพันธ์ที่จากการที่ แค่อยากจะเข้าใกล้แค่อยากจะรู้จักแค่อยากจะแบบอยู่ด้วยแบบรู้สึกถึงความอบอุ่นกลายเป็นความรักครับ
อืมอย่างซีรีส์วายเรื่องอื่นเขาจะกุ๊กกิ๊กกันอันนี้คือจะเน้นดราม่า ครอบครัวเลย
มีเป็นเรื่องของครอบครัวด้วยครับแล้วก็มันก็มีซีนอย่างที่บอกมันก็กลมๆนะครับมันก็มีหลายๆซีนที่ รวมๆอยู่ในความในเรื่องครับมันก็ ไม่รู้สิ
อืม
ไนกี้ดูมีความกังวลว่ะ
กุ๊กกิ๊กไหมเหรอฮะกุ๊กกิ๊กไหมผมว่ามันอาจจะไม่
<laughs> มันแบบว่า
มี NC ไหม NC ไหม
ได้กุ๊กกิ๊กขนาดนั้น
NC love scene มีไหม ที่อ่านเท่าที่อ่านบทน่ะ
นี้ ตอนนี้อ่านได้สองตอนนะพี่แต่ไม่รู้ว่าอีกสามตอนที่เหลือเนี่ยเป็นยังไง
อ่ะแต่
ผมก็แบบเอ๊ะ
เก็บไว้ก่อนแล้วกัน
เป็นยังไงเออเป็นยังไงเขาก็ยังไม่ได้บอกเราให้รู้อะครับเราก็เลยแบบว่าเออ
เรายังไม่รู้ฮะ ใช่ครับ
แต่ถ้ามีก็ไม่ติดใช่ไหมคะหมายถึงว่าก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ตรงนั้นบทตรงนั้น
เออก็ต้องพร้อมแหละฮะ ครับรับมาแล้วฮะรับมาแล้ว
ไนกี้พร้อมไหมดูไนกี้ดู
ไม่
มันร้อนหรือว่าแดดมันแรง
ถ้าตอบตอนไม่พร้อมตอนนี้ได้ไหมอะเขาเซ็นไปแล้วด้วย
เขาโอนมาครึ่งหนึ่งแล้วต้องพร้อมแล้ว
<laughs> ต้องพร้อมครับต้องพร้อมแล้วล่ะ
เออ
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากครับที่ไม่รู้สิได้ทำอะไรแบบใหม่ๆเงี้ยผมตื่นเต้นนะก็นอนไม่ค่อยหลับหรอกรู้สึกตั้งแต่อ่านบทแล้วแบบเฮ้ย เออแต่ว่ามีความท้าทายอยู่ในนั้นตลอดเวลาเงี้ยครับแล้วรู้สึกว่าเออเนาะก็เราก็ไม่รู้ว่าเราก็จะทำในจุดของพวกเราให้ดีที่สุดแหละแต่ว่าที่เหลือก็เป็นให้คนดูตัดสินแล้วกันว่าจะเป็นยังไงชอบไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ อืม
สำหรับไนกี้คิดว่ามันท้าทายตรงไหนนอกจากบทมันยาวแล้ว
นอกจากบทบรรยายแล้วผมว่าตัวด้วยบทบาทมากกว่าครับเพราะว่าอย่างเราอะเราจะเล่นแบบบู๊เราก็ได้ ครับพีเรียดเราก็ถนัดอยู่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พอพูดถึงซีรีส์วายเงี้ย ผมไปไม่เป็นไงผมแบบสะดุดอย่างนี้เลยแบบเฮ้ยเราจะเดินยังไงเราจะไปยังไงแล้วตัวละคร เขาคิดยังไงเขารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นว่า ดีเหมือนกันนะครับที่ผู้กำกับแล้วก็คุณครูอ่ะให้เราไปเรียนเวิร์กช็อปเพิ่มเติมเพราะว่ามันเป็นการที่เราก็ต้องเข้าใจตัวละครเนาะว่าทำไมเขาถึงเลือกทำแบบนี้เขามีอะไรอยู่ทำไม
ใช่ครับ
moment นี้เขาถึงเข้ามาอย่างนี้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าถ้าเราไม่ชินเงี้ยเพราะถ้าเป็นกับผู้หญิงเงี้ยเราจะเข้าใจว่าอ๋อผู้ชายเข้าหาผู้หญิงมันจะประมาณนี้แต่พอเป็นซีรีส์วายเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะ
อืม
มุมไหนที่เราจะต้องแบบ หันสบตากันเราจะรู้สึกกันยังไง เราจะจับอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไปไม่เป็นนะพี่
เอาจริงคือเขินใช่ไหม
สำหรับผมก็มันก็ตื่นเต้นแล้วก็คงเขินด้วยนะครับก็อาจจะต้องยอมรับว่าคงเขินแหละเพราะยิ่งมายืนใกล้กันขนาดนี้ <laughs> ไม่คิดเหมือนกัน
ในฉากมันต้องใกล้กันกว่านี้
ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาสัมภาษณ์คู่กันไงตอนแรกก็จะออกให้แล้วแล้วเอ้าสัมภาษณ์คู่กันเอา
ก็เราเป็นพระนางก็ต้องคู่กันไง
ขนลุกเลยเนี่ย
อย่างปอนอ่ะเราเขินไหมหรือว่าเรายังไงบ้าง
ผมว่าแรกๆก็อาจจะมีนิดนึงครับมีนิดนึงนะแต่ว่าที่รู้สึกว่าน่าจะยากเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของคำพูดบทของเราเนาะ
อืม
ที่มันมีความ art ในระดับหนึ่ง
อืม
ความละครเวทีที่
ครับ
ต้องเข้าใจบทมากๆเพราะว่ามันไม่ใช่บทที่คำพูดที่เราจะสามารถพูดออกมาใน
ชีวิตประจำวัน
เจอเพื่อนแล้วพูดออกมาได้แบบในชีวิตประจำวันอย่างณตอนนี้อะครับแต่เป็นบทที่เราจำเป็นต้องทำการบ้านกับมันเยอะพอสมควรที่จะถึงจะแบบสามารถพูดออกมาแล้วเข้าใจมันได้เต็มๆครับ
ถูก ใช่พูดแล้วเราไม่เขินอ่ะ
อืม
ครับ
กดดันมาเล่นกับพี่แหม่ม
กดดันอยู่แล้วฮะ
เอาเล่นเป็นลูกด้วยนะ
<laughs> กดดันมากๆฮะ อะไรนะครับ เล่นเป็นลูกด้วยกดดันครับ เหมือนมันจะมีความใกล้ตัวเนาะแต่มันก็ไกลตัวมากๆครับ
ใกล้ตัวแต่ไกลตัวมากๆเอาด้วยความที่เขาเป็นแม่
ใช่ครับ ใช่เหมือนแบบเราก็เป็นลูกอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วฮะส่วนหนึ่งใช่ครับเรื่องความรักอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยแต่แบบ
อันนี้คือใกล้ตัว
มันต่างออกไปมากๆไม่ว่าจะเป็นตัวตนหรือว่า ชีวิต background ของตัวละครนี้ที่ ไม่เหมือนเราเลยอย่างสิ้นเชิงอะ
พี่แหม่มให้ความสบายใจตรงนี้ยังไงบ้างเพราะว่าเขาก็พูดทีเดียวผ่านทรงพลังมากบทยาวก็จบ
อืมอุ๊ยแต่พี่แหม่ม friendly ตั้งแต่เจอกันตั้งแต่ครั้งแรกแล้วครับก็รู้สึกมีความสบายตัวในการคุยกับพี่แหม่มมากๆครับ
ใช่ ใช่สำหรับตัวผมก็โอเคครับเพราะว่าเคยร่วมงานกับพี่แหม่มมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเคยเล่นซิทคอมด้วยกันก็เลยมีความนี่นิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ได้มาแบบว่าเจอกับน้องปอนนี่ก็ ทำให้เรารู้สึกว่า นั่นแหละเราจะช่วยกันพาให้เรื่องนี้สมบูรณ์แบบ
อืม
ยังไม่ได้เริ่มก็เดินเลย
<laughs> ให้ตอนสมบูรณ์แบบครับผมเพราะว่าน้องก็น่ารักครับน้องน่ารัก
อืม ฝาก มีทั้งหมดกี่ EP อ่ะ
ก็ห้าตอนใช่ปะ
ตอนนี้เขียนมีแค่5ครับแต่มี6
อ๋อมีหกเหรอ อ๋ออันนี้เซอร์ไพรส์ผมอีกแล้ว
<laughs>
ประมาณน่าจะ ห้าหกตอนนะครับพี่
ครับ
ครับเอาแม่น้องฝากนะ
ให้พี่เลยก็ได้ครับ
พี่เหรอโอเคครับก็ ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับก็เป็นอีกซีรีส์หนึ่งเนาะเป็นทางเลือกให้ทุกคนได้ดูนะครับก็อยากให้ ติดตามพวกเราเยอะๆเนาะเพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจแหละ ครับผมบอลฝากมั่งนิดนึง
ก็เส้นลองจิจูดที่180องศาลากผ่านเรายาวนิดนึงฮะแต่ว่าก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับทุกๆคนใน
ครับ
ทีมงานทุกคนมีแรงบันดาลใจมี energy ที่ เยอะมากๆครับในเรื่องนี้ก็คิดว่าผลงานที่ออกมาน่าจะน่าดึงดูดน่าตื่นเต้นแน่นอนครับ
ครับแค่พวกเราก็น่าดึงดูดแล้วล่ะ
อืม
เริ่มต้น
โอ้ย
อาศัยรูป
ได้ครับ
ครับ